3 วิธีนี้ทำให้คนรักสนใจคุณขึ้นมาทันทีนะคะ วิธีที่1นั่นคือการที่คนรักไม่สนใจเรานั้นก็เป็นไปได้ไหมคะว่าเรานั้นรายงานเขาทุกเรื่องแล้วเขาก็รู้เรื่องเราหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเรื่องอะไรให้เคลือบแคลงใจ หรือว่าง่ายๆเขาสามารถอ่านตารางชีวิตของคุณได้ ว่าตอนนี้คุณทำอะไรคุณกำลังคิดอะไรคุณจะรู้สึกอะไร เขาก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องกระตือรือร้นในการที่จะถามหรือว่าสนใจคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องลดการให้ข้อมูลลงนะคะ โดยการที่เราเนี่ยอาจจะลดการโทรลดการส่งข้อความนะคะเพื่อให้เขานั้นได้มีจังหวะห่วงใยหรือว่าถามเรานั่นเองนะคะ ทีนี้พอเราเนี่ยลดการให้ข้อมูลตัวเนี้ยแล้วเราจะทำอะไรใช่ไหมเราก็กลับมารักตัวเองค่ะ การรักตัวเองของเราในครั้งนี้ หมายความว่าเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะปั่นหัวเขา แต่เราเอาเวลาไปออกกำลังกายอ่านหนังสือกินกาแฟเที่ยวกับเพื่อนเล่นกับม้านะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า passion หลงไหลมีความสุข ไม่ให้โลกทั้งใบหรือว่าจักรวาลทั้งใบเนี่ยเป็นของเขา แต่ว่าคุณเนี่ยมีตารางชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ ผู้ชายจะหลงไหลมากค่ะเพราะรู้สึกว่าคนคนนี้มี passion อะไรบางอย่างนะคะ เช่นคุณอาจจะชอบปลาเลี้ยงปลา คุณอาจจะชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขามองคุณด้วยความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีเป้าหมายนะคะ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต เขาก็เลยรู้สึกว่ากระตือรือร้นแล้วก็อยากจะใส่ใจสนใจคุณมากขึ้นค่ะ 2นะคะ คุณจะต้องสวยขึ้นค่ะ บางคนเนี่ยคบกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าการปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยคือมันจะเป็นการมัดใจหรือไม่เป็นการมัดใจ แต่ว่าการที่เราไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยมันเป็นการแสดงออกว่าเราสนใจตัวเอง เรารักตัวเอง คนที่รักตัวเองเป็นก็จะรักคนอื่นเป็นนะคะ ก็สวยเพิ่มขึ้นค่ะ ทำท่าเหมือนว่ามีคนมาจีบคุณ ใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีตารางนัดตลอดเวลา รู้สึกว่าคุณสวยตลอดเวลา จนเขาเคลือบแคลงใจว่า เอ๊ะ จะไปไหนหรอ ทำอะไรหรอ นี่เขาก็จะเริ่มสงสัยแล้วก็ถามคุณเหมือนกันค่ะ เหมือนว่ามีนัดทุกวันนะคะ สวยเหมือนมีนัดทุกวันนะ รับรองเลยค่ะว่าเขาจะต้องตามติดคุณแน่นอนว่าคุณกำลังมีนัดกับใครนะคะ สุดท้ายข้อที่3ค่ะ เป็นพลังบวกค่ะ เป็นคำพูดที่ดี เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่มีการประชดประชันค่ะ พูดหวานขานเพราะให้กำลังใจเก่งนะคะ แล้วก็มีความจริงใจ เช่น คุณจะต้องหาข้อดีของแฟนให้ได้ในการที่จะชื่นชม ชื่นชมแล้วก็ปล่อย ชื่นชมแล้วก็ทิ้งนะคะ ไม่ได้จดจ่อว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์ยังไงกับคำพูดดีๆของเรา แต่ให้เราพูดดีตลอดเวลา ให้กำลังใจตลอดเวลา แล้วก็ไม่พร่ำบ่นเรื่องความต้องการของตัวเอง แต่คุณรู้สึกได้ว่า เฮ้ย ฉันสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ที่ฉันก็ไม่ได้อะไรขออะไรจากเธอนะ ฉันกำลังดูแลตัวเองได้ ตัวนี้ก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกกลัวค่ะ ที่เหมือนว่า เฮ้ย คุณจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ เขาก็จะเริ่มสนใจแล้วก็ใส่ใจคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ 3 ผ่านไหมคะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ ลองไปทดลองทำดูก่อนค่ะ คุณจะเห็นว่าเขาใส่ใจคุณมากขึ้น แต่ว่าถ้าเขาไม่ใส่ใจคุณเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นช้อยไหมคะว่าคนที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้ามันใช่เราไม่ต้องวิ่งตามถูกไหม คุณคู่ควรกับรักแท้ คุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุด รักครั้งนี้ดีแน่ๆค่ะ